ก่อนดูคุยแซ่บโชว์ อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
มาก แต่ตอนนี้แขกรับเชิญเราดีกว่า คือต้องบอกว่าแขกของเราคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้สมัยก่อนเนี่ย เป็นหนึ่งในตองอูของวงการบันเทิง
ตองอูแปลว่าไม่ธรรมดาแหละ
โอ้โห ไม่ธรรมดาในเรื่องวีรกรรมความเจ้าชู้เลยครับ แต่เขาบอกว่าสมัยเนี้ย วางมือแล้ว
แต่พี่พีเค
ทำไม
วางย่างมือ
นี่ไงพี่วางมืออยู่แล้วอาจ
อ๋อ ดีดีดี
จะเป็นใครไปดูกันครับ ดูดิวางอยู่แล้วเนี่ย
เออดีดีดี
โจ๊กเกอร์ ณศิวัชร์ดารารุ่นใหญ่ วันนี้ควงภรรยารุ่นน้องโบวรัญญาที่อายุห่างกันถึง 8 ปี มาเปิดเผยเส้นทางความรักที่ยาวนานกว่า 10 ปี พร้อมเคยสร้างวีรกรรมความแสบความเจ้าชู้ จนต้องคลานเข่าเข้าไปขอสารภาพมาแล้ว โอ๊ย ไปทำอะไรมาละเนี่ย และขอประกาศลั่น ไม่พร้อมให้ลูกสาวฝาแฝดเข้าวงการ อุ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไง ขอต้อนรับ โจ๊กเกอร์ ณศิวัชร์และน้องโบวรัญญา
คุยแซ่บโชว์ยินดีต้อนรับน้องโบแล้วก็คุณโจ๊กเกอร์
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพี่เคครับสวัสดีทุกคนครับ
เมื่อกี้พี่เรียกเขาว่าไง
ตองอูในวงการบันเทิง
คุณโจ๊กเกอร์เล่าซิว่าความเป็นตองอูของคุณสมัยก่อนเป็นยังไง
ฮะ ตองอูคืออะไร
เอาอย่างนี้ตอนก่อนเจอคุณภรรยาที่น่ารักเนี้ยก่อนที่จะแต่งงานก่อนรู้จักกันอีกนะ
อ่าฮะ
สมัยก่อนเจ้าชู้ขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ถามว่าถ้าเจ้าชู้นะยอมรับว่า character บุคลิกดูเป็นคนเจ้าชู้
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องยิ้ม
<laughs> แต่หยุดและวางมือแล้ว
<laughs> ผมเป็นคนช อบคุยสนุกสนานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะเข้าถึงทุกคนได้ง่ายแล้วก็ทุกกลุ่มด้วย
ค่ะ เข้าถึงสาวๆง่ายไหมคะ
เข้าถึงง่ายอันนี้ยอมรับ
ในสมัยก่อน
ในสมัยก่อน
แล้วสาวๆเข้าถึงเราง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายครับผม
เขาบอกว่าช่วงโสดคุยทีคุยหลายคนแม็กซิมัมเยอะสุดกี่คน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาเขาอยากรู้
จริงๆผมไม่ได้เยอะนะผมที่บอก character ผมมันดูเหมือนเจ้าชู้
กี่คนกี่คน
น่าจะ 2-3 คนไม่เกินนั้นหรอก
โอ้นั่นก็เหนื่อยแล้วนะ
แต่ว่าคืออาจจะคุยเยอะหมายความว่าพอเราคุยกับใครแล้วถ้าเกิดว่าเราจริงจังเราซีเรียสเราตัดทุกคนออกหมด
อ๋อเห
เออ ก็ถ้า
เป็นอย่างนั้น
รอ
สมมติว่าแบบว่าเจอคนที่ใช่แล้วก็จะหยุด
จริงๆ ครับถ้าเอาง่ายๆถามว่าถ้าพี่เจ้าชู้ คิดดูง่ายๆยุคก่อนที่แบบทุกคนยังปิดบังเรื่องความรักนะสมัยเป็นวัยรุ่นผมเป็นคนแรกๆคนหนึ่งนะที่ผมคบใครผมเปิดเผยนะแล้วก็
ค่ะ เออ
จะโดนแบบว่าหุยทำไมเปิดตัวอย่างเงี้ยตลอด
เข้าใจเข้าใจเพราะมันกลัวเสียเรตติ้งใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่กลัวผมถือว่าถ้าผม
ค่ะ
ดีมาก
ชอบใครผมให้เกียรติเลย
นี่ขนาดรุ่นน้องสมัยก่อนเรียกว่าอาจารย์เลยเหรอ
นี่ อาจารย์โจ๊กเหรอ
อาจารย์โจ๊กจ้า
สอนทำอาหารหรือเปล่า
อ่ะ
แต่ในวันที่ได้เจอคนที่ใช่ ซึ่งก็คือนั่งอยู่ข้างๆนี้ก็คือพี่โบ วันนั้นเนี่ยขออนุญาตย้อนกลับไปถามหน่อยที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเจอกันที่ร้านนั่งชิลร้านหนึ่งชิล
ก็ไม่ได้ ชิวไม่ชิว
ไม่ชิลหรอกเอาอย่างนี้ร้านนี้เพลงดังมาก
ร้านที่นั่งชิลแต่เพลงดังไปหน่อย
และเป็นผับที่ดังมากของเชียงใหม่
ค่ะ วันนั้นเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไงบ้างใครแบบเจอใครก่อนใครถูกตาต้องใจใครก่อน
อ่า น่าจะแบบน่าจะพี่นะ
ยังไงอะพี่โจ๊กภาพแรกที่เห็นพี่โบเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็คือผมไปเที่ยว
อืม
ใช้คำว่าผมนี่เป็นตำนานรักของที่นั่นได้เลยนะ
ครับผม
ตำนานรักของสถานที่นั้น
ซึ่งส่วนใหญ่มันไม่ค่อยลงเอยกันอันนี้อยู่มาจนทั้งแบบยืนยงนะทุกวันนี้นะครับไม่พูดชื่อกันแล้วกันนะ
ครับผม ไม่พูดครับแต่อยู่แล้วอุ่น
ร้านนั่งชิลที่เสียงดังหน่อย
อยู่แล้วอุ่นจังเลย
อยู่แล้วอุ่นจังเลยก็คือผมจะสนิทกับน้องๆที่เป็นผู้เจ้าของแล้วผมก็ ทำงานไปทำงานที่เชียงใหม่แล้วทำเสร็จก็ ไปพักผ่อนไปเที่ยวว่าง่ายแหละแล้วก็ได้ไปเจอโบซึ่งครั้งแรกที่เจอเนี่ยก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สวยนะ
ค่ะ
เออ
เท่ดีนะแต่ดูแล้ว
เออ
ไม่น่าจะใช่ผู้หญิง
คุณคิดว่าเขาเป็นประเภทสอง
ใช่ถูกต้อง
ทำไมถึงมองว่าพี่โบ
เพราะว่าเพื่อนรอบตัวโบทุกคนนะครับเป็นเพื่อนสาวหมดเลย
อ๋อหมายถึงว่าโต๊ะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนสาวกันหมด
ไม่ทั้งหมดเลยว่าง่าย
ส่วนใหญ่
ทั้งหมด
มีโบ
ค่ะส่วนใหญ่
อยู่คนเดียวเราก็เลยคิดว่าอ๋ออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้เพราะเราก็เคยรู้ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีแบบผู้หญิงหลายๆคนที่ไม่ใช่ผู้หญิงเงี้ยแล้วก็
ทั้งแก๊งเลยหรือเปล่า ใช่เขาสวยด้วย
สวย
สวยๆด้วย
นะ
ด้วย
ใช่
โบแล้วตอนนั้นทำไมถึงไปกับเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองทั้งโต๊ะเลยอะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนโบจะเป็นประเภทสองเยอะค่ะ จริงๆผู้หญิงก็มีแต่แบบว่า
วันนั้นมีในโต๊ะวันนั้นมีผู้หญิงไหมคะพี่โบ
มีถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะมีสองสามคนแต่ส่วนใหญ่สาวสองจะมีประมาณ10
2 ถึง 3 คน ห้อมล้อมเราไว้
ห้อมล้อมเพราะว่าเราอยู่กับ แก๊งเรามันสนุกอะแบบเนี้ยค่ะ
แต่ขนาดมีคนห้อมล้อมขนาดนั้นเหมือนกำแพงเมืองจีนแต่สายตาของเขาสามารถทะลุกำแพงได้
ไปเจอคนนี้
ไปเจอคุณโบตอนนั้นรู้ไหมว่ามีหนุ่มมีผู้ชายคนนี้แอบเลอยู่
ใช่ ใช่ รู้ค่ะเขาเข้ามาเลย
เฮ้ย เขาบอกว่าไง
ใช่
ตอนนั้นเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรครับ
มองเขาแล้วไม่น่าจะใช่สาวแท้นะแต่ทำไมอยู่ดีๆตัดสินใจบุกเข้าไปเลย
ไม่บุกจะรู้เหรอครับว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
นี
อ๋อด้วยความลังเล
ก็ต้องไปให้รู้แต่ในขณะเดียวกันผมก็โชคดีผมมีน้องๆที่อยู่ที่นั่นเป็นพรรค
เขา
อ่า
พวก
ก็แก๊งใหญ่เขาก็เซลล์อยู่อะไรอย่างงี้
ก็เลยบอกว่า คนนี้ผู้หญิงหรือเปล่าเพื่อนก็บอกว่า ใช่พี่ผู้หญิงเนี่ยตัวท็อปของเชียงใหม่เลย
เออ เออ เออเออเออ
เป็นตัวท็อปของเชียงใหม่
<laughs> เราก็เลยอ๋อโอเคได้
เดินเข้าไปยังไงคุยกับเขาว่าไงประโยคแรก
ครับ ก็เดินเข้าไปหาแต่ว่า
แล้วบอกว่า
ผมไม่คุยกับโบตรงๆผมจะไปทำความรู้จักค่อยๆตะล่อมก่อน
อ๋อ
เข้าไปหาเพื่อนก่อนเพราะจริงๆการที่จะรู้จักใครสักคนอ่ะ
ค่ะ ต้องไปหาเพื่อนก่อน
หาคนรอบข้างเอาเป็นพวกเราก่อนแล้วเรา
ซึ่ง เพื่อนที่เราเลือกที่จะไปหาคือสาวสองที่ห้อมล้อมเขาไว้
ถูกต้อง ครับเราทำความรู้จักกับเฮฮาสนุกสนานพูดคุยชนก้งชนแก้วไปแบบนั้น
แผนนี้ work ตลอด
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
พูดง่ายคือถ้าเราเข้าไปปุ๊บคนอื่นบล็อกเลยอย่างนี้ลำบากเราก่อนจะเข้าหาโบเราต้องแบบ
เออ
ทำให้รู้ว่าเรามาหาใครอะ
ให้ทางสะดวก
แล้วพอผ่านทุกคนแล้วไปเจอโบว่าไงคุยอะไรเขา
หรือจริงพี่ชอบเพื่อนสาวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้คุยครับโบก็เล่นตัวมากตอนนั้นเข้าถึงยากมากเลย
แต่ณตอนนั้นเนี่ยที่เขาเริ่มแบบละเลียดละเลียดมาหาเราเรารู้แล้วใช่ไหมว่าผู้ชายคนนี้จะบุกมาหาเราแน่นอน
คุณ
ส่วนใหญ่เราจะมีเพื่อนกันไว้ให้ก่อนเขาก็จะเข้ามาแบบรู้แหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็
ค่ะ
รู้แหละ
รู้แหละแล้วก็แบบเพื่อนเขาจะเข้าเป็นคนเข้าไปคุยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่แล้วตอนนั้น
แล้วเพื่อนก็จะแบบบอกว่าเออพี่เขาขอถามชื่อนะอะไรอย่างงี้
ทราบไหมว่าเขาเป็นดารานะตอนนั้นที่เขากำลังจะแบบว่ามาหาเรา
เขาดังขนาดไหนอ่ะนี่คือโจ๊กเกอร์อ่ะ ตอนนั้นรู้ป่ะ
รู้ว่าเป็นดาราเลยค่ะ <chuckles>
แต่หนูไม่ชอบ
แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบ ไม่เขาแบบเป็นดารานักแสดงหรือเป็นแบบไหนเงี้ยเลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นแบบพวกนักร้องอะไรอย่างงี้มากกว่า <chuckles>
เขาคิดว่าผมเป็นนักร้อง
รู้ว่าคือคนหนึ่งในวงการบันเทิง
ใช่ใช่ใช่
แล้วชอบคนในวงการบันเทิงไหม
จะบอกว่าไม่ชอบก็ไม่เชิงเพราะยังไม่เคยมีโอกาสได้มีแบบคนในวงการบันเทิงมาจีบอะไรอย่างนี้
อ
โจ๊กเกอร์นี่คนแรก
ืม
ที่เขาไปจีบจากวงการบันเทิงที่เขาไปจีบเรา
ใช่ใช่ใช่ น่าจะใช่
และตอนนั้น
เดี๋ยวเอ๊ยยังไง
แต่ก็ไม่ได้จบที่คืนนั้น พอเจอกันก็คุยกันต่อสานกันต่อใช่ไหม
ไม่ได้จบ ยังไม่ได้คุยค่ะเขาขอเบอร์เราไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้สับขาหลอกผมด้วย
อ้าวแล้ว
สับขาหลอกยังไงคะ
เขาชวนไปเที่ยวต่อ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็คาดหวังว่าอ่ะเดี๋ยวโบคงจะไปมั้งสรุปโบกลับบ้าน
อ้าว
ผมอยู่กับเพื่อนสาวทั้งหมดเลย
อ้าว
แต่นั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้น
อ๋อเห
เราก็
เออ
รอ
เลยสานสัมพันธ์ว่าเอ้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันเฮฮากันแล้วผมคิดว่าเบอร์โบไม่มีแต่ผมมีเบอร์เพื่อนเขาอยู่
อ๋อ
ยังไงสักวันเดี๋ยวต้อง
ก็คือคุยกับเพื่อนก่อน
ครับครับ
ใช่
และสุดท้ายไปได้เบอร์เขาได้ยังไง
น่าจะเกือบ2 สัปดาห์
โอ้โห
ผมจีบโบแต่ผมโทรหาเพื่อนเขาตลอด
อืม
นี่คงสั่งไว้แล้วว่าอย่าให้เบอร์นะอย่างเงี้ยจนกว่าเขาคิดว่าเขาจะโอเคอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วทำไมถึงยอมใจออกใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะได้เบอร์จริงประมาณ2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
เห็นว่าเป็นเกือบเดือนเหมือน
แต่
เพื่อน
กัน
เพื่อนเพื่อนน่าจะให้อะค่ะแล้วเขาก็โทรมากว่าจะโทรมาก็เป็นเดือน
เพื่อน คือเพื่อนถึงจุดรำคาญแล้วใช่ไหมเพื่อนบอกว่าฉันเบื่อ
<chuckles>
จะเบื่อพวกเธอแล้วล่ะ
มากแล้ว เอาไปเถอะคุยกันเถอะ
ไม่แล้วเพื่อนได้มาเล่าให้พี่โบฟังไหมว่าเนี่ยโบเนี่ยคนนี้เขามาเนี่ยจะจีบเธอเนี่ยเขามาคุยกับ่ฉันตลอดเลย
ใช ใช่เพราะว่าถ้าย้อนไปแบบสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้ช่องทางการสื่อสารกันมันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนนี้ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
มันก็จะต้องการโทรแบบโทรผ่านเพื่อนเพื่อนโทรบอกเราแล้วเราก็ฝากเพื่อนไปบอกเขาอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบ
อืม อืม
ยุ่งยาก <chuckles>
อ่ะแต่สุดท้ายก็ได้เบอร์มาแล้ว
อืม
คนนี้มีเทคนิค
ยังไง
เพราะสาวคนนี้ยากเหมือนกับน้ำแข็งมันปกป้องหัวใจเธออยู่เทคนิคของคุณในการโทรศัพท์หาเธอยังไงครับ
อืม
อะไรครับผมวางแผนหมดเลยนะ
ยังไงอะ
คิดซะว่าเวลาเราอยากให้รู้ว่าเขาชอบเราชอบเขา
อืม
ค่ะ
ปกติถ้าโทรไปเนี่ยมีโอกาสจะคุยเยอะมาก
เออ
อันนี้โทรไปปิ๊บเดียวบางทีไม่ถึงนาทีด้วยทักทายสวัสดีนี่พี่โจ๊กนะนู่นนี่นั่นโอเคสบายดีอ๋อเดี๋ยวโทรมาใหม่นะ
อืม อืม
ก็คือจะใช้การว่าโทรน้อย
คุยนิดเดียว
แต่หยอดเป็นจังหวะเป็นเวลา
เอ้ย
บ่อยๆเหรอ
บ่อยๆคือจะให้รู้ว่าโทรช่วงเที่ยงเพราะโบเขาจะพักเรียนจากตอนเที่ยงช่วงเย็นอีกสักครั้งหนึ่งวันละ2 เวลาแล้วโทรไม่เยอะด้วย
แต่จะไม่คุยนาน
แล้วก็จะหายไป 2-3 วัน
อุ้ย
แล้วก็โทรมาอีกแบบเนี้ยจนกระทั่งพอรู้สึกว่าเขาเริ่มโอเคกับเราแล้วเราก็จะหายไปเยอะขึ้น
เออ
สร้างให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่โทรมานะ
ขาดเราไม่ได้อย่างนี้
ให้รู้สึกว่ามีระยะหน่อยเงี้ยว่าเราไม่ได้โจมตี
โบเทคนิคนี้มันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะเพราะว่าเขาทำแบบนี้มาประมาณ เป็นปีนะคะจนเรารู้สึกเคยชินว่า
เหรอ
เอ๊ะ วันนี้ผ่านมา2-3 วันแล้วอ่ะไม่มีเบอร์โทรมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่โทรมา
เริ่มคิดถึง
ค่ะ
แล้วเราคิดตัดสินใจไหมมีวันหนึ่งที่เราแบบแพ้โทรหาเขาก่อนอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
ผมละ
ในระหว่าง1 ปีนั้นที่พี่โจ๊กเกอร์เขามีแผนการของเขาตลอดเวลาเนี่ยเรามีไหมที่แบบอุ๊ยอยู่ดีหลุดเข้าไปอยู่ในง่วงของแผนเขาโทรกลับไปหาเขาก่อน
ไม่มีไม่โทร <laughs> ไม่โทร
เอาโบไม่เคยโทรกลับมาเลยเหรอ
ไม่โทร
ไม่โทร
ตลอด1 ปีอะนะ
ปี2 ปีไม่ค่อยโทร
เอาแล้วสุดท้ายคุยกันโทรศัพท์อย่างเงี้ยหยอดกันอย่างเงี้ยนานเท่าไหร่ถึงตัดสินใจเป็นแฟน
โหนานมาก ก็เกือบ
เกิน2 ปีอะ
งั้นแสดงว่าคนนี้คือรักแรกพบเลยป่ะเพราะว่าคุณ
2-3 ปี
นะครับ
โจ๊กคุณพยายามคุณใช้เวลาในการจีบนานมากอะ
นานมาก
นานมาก
นานมากก็บอกเคยจีบผู้หญิงไม่เคยนานขนาดเบอร์นี้มาก่อนเลย
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่หรือเปล่าถือว่าคนนี้เป็นรักแรกพบเลยไหม
จะบอกว่ารักแรกพบก็ได้นะมันเหมือนแบบว่ามันเป็นความท้าทายกับว่าเฮ้ยทำไมถึง มันยากเย็นขนาดนี้
ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่เชียงใหม่เราอยู่กรุงเทพด้วยการจะได้ไปเจอที
อืม
มันห่างกัน
มันห่างกันแล้วมันมีช่วงแบบรู้สึกว่าเจ็บใจมากนะคือระหว่างนั้นเราก็มีไปทำงานอีเวนท์ที่เชียงใหม่ไง
ค่ะ
มีไปแล้วไม่ได้เจอเขาด้วยไงซึ่งหลังจากที่เรารู้จักกันแล้วครับ
ทำไมถึงไม่ได้เจอเขาไม่มาเจอเราหรือว่ายังไง
ก็เขาไม่ได้สนใจอะไรมาก เขาก็เอามาโอเคโอเคไม่ว่างไม่นู่นไม่นี่ก็คือเราแบบ
เขาก็ไม่ได้ว่ามาเจอเท่าไหร่
ไปด้วยความคาดหวังบางครั้งเราเลือกนะให้ไปลงอีเวนท์ที่เชียงใหม่เนี่ยเพราะอาจจะได้ไปเจอโบอย่างเงี้ย
เข้าใจ เออ
สรุปไปถึงเขาไม่มา
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เจอด้วยแล้วเราก็กลับไปแล้วก็แบบอะไรกันเนาะ
แต่สุดท้ายก็ยอมใจอ่อนเพราะอะไร อันนี้จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าพระโจ๊กเกอร์บอกว่า จะยอมขับรถไปหา
อ๋อใช่
ที่เชียงใหม่เหรอ
ใช่
เขาก็ ท้าผมพอดีแบบโบเขามีธุระ ที่จะต้องแบบว่า มาทำงานที่พัทยา
เออ
แล้วเขาก็จะต้องนั่งเครื่องนั่งอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่า ไปรับไหมล่ะเขาบอก
จาก
จากเชียงใหม่
ไม่จากไหนที่บอกไปรับเนี่ย
คือผมอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพจะขับรถไปรับคุณโบที่เชียงใหม่
จะขับรถไปรับเขา
แล้วกลับมาส่งที่
ขับรถจากเชียงใหม่ไปส่งพัทย
พัทยา
แล้วจากพัทยากลับไปส่งเชียงใหม่
า อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แต่นั่นคือพูดเล่นๆน่ะโบเขาก็เลยบอกเอาดิมาไหมล่ะถ้ามาจะอยู่รอก็จะไม่ไปกับกลุ่มเพื่อนๆที่จะต้องไปทำงานด้วย
ค่ะ สรุปต้องไปไหมคะ
ซึ่งมันพูดไปแล้วอะแล้วมันก็เป็นโอกาสเหมือนช่องมันเปิดแล้วแล้วตอนที่คุยเนี่ยก็คือเป็นช่วงประมาณสัก ค่ำแล้วนะ
เออ
ค่ำแล้วนะเขาก็คงไม่เชื่อว่าผมจะมา
โอ้ยกลางคืน
ค่ะ
แล้วไปไหม
สรุปปุ๊บ7 โมงเช้าผมอยู่เชียงใหม่เรียบร้อย
กี่ชั่วโมง
ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาประมาณสัก7 ชั่วโมง
7-8 ชั่วโมงอะถึง
ขับไปเรื่อยๆ
แล้วใครจะรู้ว่านะวันนั้นโจ๊กเกอร์ไม่ไหวหลับที่ปั๊มด้วย
เชียงใหม่เลย เหรอ
เพราะผมไม่ฝืนไงผมไม่ไหวง่วงหลับที่ปั๊ม
เออ
พอตื่นมาเสร็จล้างหน้าล้างตาผมไปต่อรอเขา
7 โมงเช้าไปถึงเขาไปเคาะหน้าประตูบ้านเลยไหม
ก็คือไปถึงแล้วผมก็โทรว่าผมอยู่เชียงใหม่เขายังไม่เชื่อเลย
ช็อกไหมตอนนั้น
ช็อก <laughs> เพราะว่าเพิ่งคุยกันแบบตอน2-3 ทุ่มอ่ะ
อืม
คิดว่าแล้วพรุ่งนี้เรามีธุระจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ก็ ก็มาจริงๆตอนเช้า 7 โมง
ไม่พอเขาทำจริงแล้วความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่แบบอ้าวพอเราพูดไปแต่ผู้ชายคนนี้เขาดันทำจริงๆในสิ่งที่เราแบบว่าไปบอกเขาว่างั้นก็ลองมาสิ ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นไงแบบใจอ่อนไหมหรือว่าอุ๊ย
อืม
ปกเปียก
เออ
อย่าเครียดดิอย่าเครียดอย่าเครียด
แบบ ใจชาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> มีก็รู้สึกแบบเอ้ยทำจริงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ใช้ได้นะ <laughs> จริงๆก่อนหน้านี้มันก็รู้สึกดีขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราก็คุยกันมาค่อนข้างนานเนี่ย
ค่ะ คะแนนขึ้นมานิดนึงไหม ค่ะ
8 ชั่วโมงคะแนนมันดีอยู่แล้วจนตัดสินใจเป็นแฟนกัน
ค่ะ <laughs> ใช่
แล้วคุณโจ๊กเกอร์ก็เลยบินย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ตอนนั้นคิดว่าด้วยความที่แบบรักโบมากไงเราไม่อยากทนคิดถึงไปไปมาเราต้อง
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะใช้เวลาพี่โจ๊กเกอร์ใช้เวลาในการจีบพี่โบอยู่ประมาณกี่ปีนะคะ
ก็เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วพี่โบก็ยอมที่ว่าอ่ะตกลงเป็นแฟนกัน
2 ปี อ่ะคบกันแล้วใช่
อ่าลองคบกันดู
ตกลงคบกัน แล้วตอนนั้นพี่โจ๊กเกอร์ตัดสินใจที่จะหอบผ้ามาอยู่ที่เชียงใหม่เลย
สักพักหนึ่งอะครับสักพักหนึ่งเราลองแบบตัดสินใจดูว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่ไหมโดยส่วนตัวพี่เป็นคนชอบจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วพี่ชอบทางเหนือ
อืม อืม อ่า
ชอบด้วยบรรยากาศอะไรแบบนั้นก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
จะอยู่เชียงใหม่
จะขอไปอยู่ทางนู้น
เห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นก็คือก่อนที่จะมีการตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่เชียงใหม่อย่างจริงจังคือหมดค่าเครื่องไปเกือบเป็นแสนเหมือนกัน
ก็คือตอนนั้นอะที่ไปอะเพราะว่าด้วยความที่พอไปอยู่เสร็จปุ๊บเราก็ไปหาอะไรทำทางนู้นชวนโบเปิดร้านเล็กๆของเราอะเพื่อจะได้อยู่กับเขาให้เขา
อืม
ค่ะ
อืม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 
มีอะไรทำแต่ช่วงนั้นเขาก็เรียนหนังสือด้วยแต่ปัญหาคือมีทำงานที่กรุงเทพ
ใช่
เหมือนมีกองถ่ายละครเงี้ยไว้ง่าย
เข้าใจละ
ถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นผมอยู่เชียงใหม่เสร็จคืนวันพุธบินมากรุงเทพเพื่อมาถ่ายละครแล้วถ่ายละครเสร็จบางทีอาทิตย์ก็บินกลับมา
บินกลับมานี่
กลับ
เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วละครมันถ่ายกันทุกสัปดาห์เงี้ยก็จะบินไปบินกลับบินไปบินกลับ ก็อยู่เกือบแบบนั้นเกือบ3 ปีอ่ะ
อืม
อืม
ซึ่งทำงานเสร็จสุดท้าย <laughs> หมดค่าเครื่องบินหมดเลย
ก็ใช่เขาบอกไม่มีเงินเก็บเลยนะ
เออ
แบบ
เอาแต่มันก็คุ้มกับความรักกับผู้หญิงคนนี้จริงไหม
ทำงานหมดกับค่าเครื่องบินไปเยอะมากอ่ะ มันก็เป็นการพิสูจน์กันว่าผมยอมทิ้ง
ใช่
ที่บ้านซึ่งเป็นคนติดที่บ้านมากนะครับอยู่ครอบครัวไปอยู่ที่เชียงใหม่เพื่อนฝูงเนี่ยจะเจอโจ๊กก็ต้องบินไปเชียงใหม่
ค่ะ
อืม
นอกจากวันไหนที่เรากลับมากรุงเทพอย่างเงี้ย
อืมโบเห็นไหมเห็นความพยายามเขาไหม
วัน
เขาเลยกลายเป็นคนเชียงใหม่เลยตอนนั้น <laughs> คือไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จัก
เอาแหมคนนี้ก็ไปที่ไหนในประเทศไทยก็มีแต่คนรู้จัก
อ้าวเหรอคะ
เออเอาอย่างนี้เกือบก็คือคบกันจนนานเท่าไหร่ถึงตัดสินใจว่าจะแต่งงานกัน กี่ปี
8 ปี
8 ปี
8 ปี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้หวิดแล้ววิวาห์จะล่มคุณไม่ต้องเล่า
ครับผม
โบเกิดอะไรขึ้น
ก็ ในช่วงแบบ ช่วงที่วางแผนจะแต่งงานเนี้ยค่ะเขาก็แบบเออไปคุยกับที่บ้าน
อืม
เหมือนเราแบบเริ่มจะข้าม step ไปอีก step หนึ่งแบบนี้แล้วแบบ คือด้วยความที่เราเพื่อนเยอะแล้วเขาอ่ะก็เพื่อนเยอะบางทีเขาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็ชอบแบบ
อืม
โทรมาบอกโทรมาหาอะไรเงี้ยคือเดิมอะประสบการณ์มันเป็นแบบนั้นไงพี่คือแบบเพื่อนก็จะโทรมาแบบเจอพี่โจ๊กที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราใช้ว่าเพื่อนโบอยู่ทุกที่ทุกวงการด้วย
โบอยู่ไหนเพื่อนโบ เพื่อนโบอยู่ไหนอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านบางทีเขาก็ไปแล้วเขาไม่บอก ไม่หัวเราะ แล้วบางทีแบบ นอกจากเพื่อนโทรมาบางทีก็จะมีเป็นแบบข้อความมาข้อความแปลกๆใช่ข้อความปริศนาบางทีก็แบบ
ข้อความปริศนา อ่า
ตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยเริ่ม
อืม
เชิงประมาณไหนข้อความปริศนาเชิงประมาณไหน
มีแบบ เอาเป็นแบบขีดเส้นสุดท้ายเลยนะส่งรูปพี่โจ๊กมาให้
ค่ะ อ่า
อ่าแล้ว
ก็จะเป็นรูปพี่โจ๊กแบบ
ลันลาอยู่
ลันลาอยู่แบบเนี้ย ตีสองตีสามตีสี่อย่างเงี้ยค่ะจนเรามีความรู้สึกว่า
อ่า
คือเดิมอ่ะเรามีแต่แบบเรื่องราวแบบเนี้ยกับพี่โจ๊กเข้ามาเราก็เลยแบบ นี่มันก็เราจะแต่งงานนะ
ค่ะ
มันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้อีกแล้วเงี้ยแล้วพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
จะเอาดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอาไหม แล้ว
ไม่เหลือไม่รอด
<laughs> คือแบบมัน
มีการพูดคุยยังไงตอนที่เรารู้สึกว่าเราขีดเส้นสุดท้ายแล้วเราอยู่ดีเราพูดคุยกับพี่โจ๊กไงว่าพี่โจ๊กนี่ปรับปรุงแก้ไขไหมหรือว่าตัดสินใจเลยว่าไม่เอาแล้ว
คือพี่โจ๊กเขาเป็นคนแบบถ้าเราคุยไม่มีหลักฐานนะเขาจะไม่ยอมรับ
อ่า ตองอูจริงๆยอมแล้ว
เขาจะไม่ยอมรับแต่
ไม่เคยโกหกนะแต่บอกไม่
แต่
ไม่เคยยอมรับอืม
หมด
เขาจะไม่เคยยอมรับแต่
เราต้องมีหลักฐาน
ใช่เหมือนเพื่อนโทรมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีหลักฐานแต่แบบ ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันมีคนส่งรูปมา ก็เรามีหลักฐานแล้วไงแล้วก็เลยคุยกับเขาว่า
อืม
จะเอายังไงอะไรเงี้ยมันบ่อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ตอนคุยเสียงไม่ได้ซอฟแบบนี้นะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่คือแบบ
คือ
เป็นความซวยไหมเราไปที่ไหนบางทีแบบ
เจอตลอดไม่พ้น
เจอตลอดบางทีพูดแค่หนีเที่ยวไม่อยากให้เขารู้เดี๋ยวเขาเป็นห่วงไม่
เดี๋ยวนะ
ก็
สบายใจเนี่ย
แต่เรื่องหนีเที่ยวผมว่าเขายังรับได้ระดับนึงนะ
เป็นไง
ฮะ
แล้วเรื่องของ มือที่สามอีกคนหนึ่งล่ะ
ฮะ
ที่บอกโทรคุยกันสามคนเนี่ย
มันไม่อย่างนั้นหรอกมันเป็นความบังเอิญหรือความเข้าใจผิดอะความเข้าใจผิดอะ
อ่ะคุณเล่าผมให้คุณเล่า
ฮะ ให้โบเล่าดีกว่า
อ่ะโบเล่า
เดี๋ยวมาดูผมเข้าข้างตัวเอง
เนี่ยแหละคือคนนี้แหละคือเขาอะส่งรูปมาให้ใช่แล้วก็แบบตอนนั้นเขาส่งประมาณตี
ที่ส่งรูปมา
4แล้วเราก็แบบรอถึงเช้าอ่ะจึงไม่กล้าบอกเขาเพราะ
ค่ะ
อืม
เรายังตั้งสติอยู่แบบนี้ค่ะแล้วเราก็แบบ เอายังไงดีอะไรเงี้ย ก็ปริ้นรูปออกมา
ปริ้นรูปออกมาคือให้ดูในมือถือไม่พอปริ้นใหญ่ๆเลย
ปริ้นเลยแล้วก็ เช้ามาก็แบบชวนพี่โจ๊กออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาหาก็มาถามว่าเมื่อคืนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยถามแบบรีเช็คว่า จริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ตามสไตล์อยู่บ้านตลอด
แล้วตอนที่เขาพูดกัดฟันกรามไหมกรอดไหม
คือแบบ
หลักฐานอยู่ในมือ
แล้วก็บอกว่างั้นพี่โจ๊กดูนี่นะ
เอารูปให้ดูเลยตอนนั้นที่เขาเห็นรูป
เขาก็เลยแบบ ใช่แล้วก็บอกว่า เอาเบอร์พี่โจ๊กเนี่ยโทรหาเบอร์นี้ให้หน่อย
อ่ะพี่โจ๊กเอาเบอร์พี่โจ๊กโทรหาเบอร์คนที่ส่งรูปมาให้โบหน่อย
ใช่ใช่
อุ้ย
เป็นยังไงบ้าง
แล้วโทรไหม
แล้ว
พี่โจ๊กโทร
อะไร
เราโทรไหม
ทำไหม
โทรดิโทรคุยกัน
โทร
และ
โทรแล้วโบก็เลยบอกว่าให้พูดตามที่โบพูดนะ
อืม
ก็เลยถามว่า พอปลายสายรับก็เลยให้เขาถามว่า เมื่อคืนอยู่ที่ไหน
อืม
เอ้ยเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
อืม
มี dialogue ให้ด้วยเรามี dialogue ให้
มี dialogue ให้ด้วย
มี dialogue ให้ด้วย
คือแบบมันแบบ ถามเขาให้พูดไอ้นี่ก็ไม่ยอมพูด
ไม่ยอมพูดคำนี้ไม่ยอมพูด
เริ่มไอละเริ่มไอละ
dialogue ที่เราให้
ขอโทษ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 
คุณคนนี้คุณคนนี้คุณท่านนี้
พี่โจเขาก็ไม่ยอมพูดเพราะว่าเราก็เลยแบบไม่พูดแสดงว่าเมื่อคืนน่ะอยู่ด้วยกัน
อ๋
อืม
เที่ยวอยู่ด้วย
อ
อ่ะ
กัน
แล้วปลายสาย
แล้วเออแล้วไม่แล้วบอกเขาว่าไง แล้วโบมีโอกาสได้คุยกับเขาไหม
แล้วพี่โจก็เลยเป็นคนพูดค่ะว่าเออตอนนี้อยู่กับโบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบ แล้วพี่จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คุย
หมายถึงฝั่งนู้นถามว่าพี่โจ๊กจะเอายังไง
แล้วพี่จะยังไงคะ
โบก็เลยให้เขาคุยกันก็เลยให้เขาคุยกันว่า เขาจะเอายังไงกัน
ในขณะที่เขาคุยกันเราล่ะแล้วเราล่ะเราคิดอะไรไว้ในใจเรารู้สึกยังไงหรือเราตัดสินใจยังไง
เออเราตัดสินใจยังไงตอนนั้นเราคิดว่าเราก็คง ไม่น่าจะไปต่อละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ
เหรอ
เครียด
เรื่อง
รับได้ยากอ่ะ
บ่อยๆใช่มันรับไม่ได้มันคือเดิมเราไม่เคยถามเขาไงค่ะว่าเขาจะไปไหนจะอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้แบบ recheck เขาส่วนใหญ่คนอื่นค่ะจะเอาข้อมูลมาให้เราซะส่วนใหญ่จนแบบเราเบื่อกับการที่ต้องนั่งรับข้อมูลอะไรแบบนี้แล้ว
เข้าใจ แล้วพอโดนประโยคที่เขาบอกว่าผู้หญิงอีกคนนะเขาพูดว่ารู้นะว่าจะแต่งงานแต่อยากได้
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยโหดอ่ะ
เขาพูดให้พี่โบฟัง
เขาพูด
หรือว่าเขาพูดกับ
ก็เปิด speakerphone คุยกันอะไรอย่างนี้
แล้วพอเขาพูดอย่างนี้มาแล้วโบกับโจ๊กบอกว่าไง
ฮะ
หรือคุณไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหม
ผมไม่พูดผมให้เขาเคลียร์กัน
โบพูดว่าไงพอผู้หญิงเขาพูดมาอย่างนี้
ก็ มันจำไม่ค่อยได้หรอวะ <laughs> คือเหมือนก็เขา โบก็บอกว่างั้นมันเป็นเรื่องของคุณสองคนน่ะคุณไปเคลียร์กันเอง
อืม
แล้วพี่โจ๊กได้เคลียร์ไหมครับ
เคลียร์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง
อืม
ไม่ต้องมายุ่งกันละจะได้แบบเคลียร์กัน
อืม มันหมายถึงพูดใส่โทรศัพท์นั่นเลยเหรอ
พูดใส่โทรศัพท์ว่าคุยกัน3สายอ่ะมันแบบเหมือนในหนังเป๊ะ
เน่
คือ
เพราะเหมือนเรา
เลย
พี่โจ๊กก็คือเคลียร์ให้พี่โบรู้สึกเลยว่าทางนั้นน่ะคือยังไงก็ต้องจบแล้ว
ต้อนเขามาในพื้นที่ของเราแล้ว
ต้องจบกันจริงๆไม่ได้จริงจังมันแบบว่าจังหวะมันบอกว่าโชคร้ายไปเที่ยวแล้วมันก็
ค่ะ
<laughs> ดันแบบว่าเฮฮากันอยู่แต่ไม่ได้อยู่กันเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็แบบอยู่ดีๆก็มีรูปหรือด้วยความที่แบบ
ละลาเนอะ
มันละลาแล้วแบบทางนั้นก็อาจจะแบบ
เขาแต่สุดท้ายแล้วเคลียร์กันได้เขาให้อภัยก็เลยแต่งงานกันได้มีความสุขมาแต่ทำไมถึงพอขนาดแต่งงานแล้วคุณยังแอบหนีเที่ยวอยู่เลยอะทีมงานก็เล่าให้ฟังอะว่า
อะไรนะ หนีเที่ยวเหรอ
จริงไหม
คนมันชอบอะ
ใจมันรักอะเนาะ
แต่ในชอบที่นี้ผมไม่ได้ชอบจะเที่ยวกลางคืนเบอร์นั้นแต่เป็นคนชอบแบบ ชอบฟังเพลงอ่ะชอบฟังเพลง
เข้าใจเหมือนผมเลย
ชอบฟังเพลงแล้วบางทีพี่ทำงาน outdoor บ่อยนะเดินทางต่างจังหวัดไปทั่วเลย
ค่ะ
อืม
บางทีทำงานเสร็จมันเหนื่อยนะ
เออต้องปาร์ตี้อะเนาะ
ไอ้ครั้นจะแบบว่าทีมงานก็ไปหาอะไรกินกันแต่ บางครั้งพอไปอ่ะอย่างที่บอกอ่ะบางทีเรากลับมาแล้วก็แบบกลัวโบไม่สบายใจเป็นห่วงนะแล้วก็จะบอกเดี๋ยวนอนแล้วเหนื่อยจังเลยเสียงอ่อนนะเดี๋ยว
ค่ะ
อ่า
อาบน้ำก่อนนะนู่นนี่นั่นพอ
เออ
ไม่รู้ว่า
อาบเสร็จ
เหตุการณ์นี้มีพี่พีเคเคยทำหรือเปล่าเพราะว่าคู่นี้เขาเคยแบบ
มีละ น้องมีละ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาเคยมีถึงขั้นว่าขอโทษไม่ธรรมดาคือต้องมีการคานเข่าเข้าไปขอโทษภรรยาเลย
จริงเหรอ
อะไรนะ
เหรอ คุณคานเขาไปขอโทษเลยเหรอ
ถ้าคันเข่านั้นขำ
ไห
เออ
ถ้าเล่นขำๆแบบอาจจะไม่โกรธจริงแต่ถ้าโกรธจริงไม่มีคานเข่า
น
ค่ะ
เดินไปแบบ
เสงี่ยมกว่าคานเข่า
เดินสงเงียมนิ่งมากก็คือผมต้องบอกก่อนว่าบางทีผมไม่อยากให้โบไม่สบายใจไงพอเราไปแล้วก็ไปแอบไปเที่ยวไปนั่งฟังเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจ
ค่ะ
สุดท้ายโทรศัพท์มันชอบลั่นไง แล้วพอหลับแล้วตีหนึ่งตีสองโทรศัพท์ดังตึ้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 ง โทรหาเองไงโทรศัพท์ไปแล้วมันชอบโทรเองไง
อ๋อเหรอ
มันโทรเองแล้วโบก็รับแล้วเราก็ไม่ได้พูดต้องเคยเป็นใช่ไหมเคยเป็นใช่ไหม
ก็ได้ยินเสียงเพลง
อ๋อไปกดไปโดน
เคย
มันเข้ามาแล้วก็แบบมันก็ฟัง
โทรศัพท์กดไปโดน
แล้วมันบ่อยๆอ่ะพี่
เสียงดังแล้วตีหนึ่งตีสองเนี่ยบอกหลับแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงเราอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นหลายครั้งหลังๆเนี่ยไม่เอาแล้วโทรศัพท์
เออ
โยนไปเลย
ใช่ก็คือบอกเขาบ่นว่าสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ชอบมากคือคุณไม่ค่อยรับโทรศัพท์
ไม่ยุ่งมันเลยอ่ะ
คือเวลาไปเที่ยวคือไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยเลย
อย่าว่าแต่เที่ยวเลยครับคือทำงานสมัยก่อนมันถูกปลูกฝังมานะตอนถ่ายละครเรา
ค่ะ
อืม
จะแบบไม่สามารถพกโทรศัพท์ได้ฝากไว้
ใช่
อืม
แล้วการทำงานบางทีแบบพี่ไปดำน้ำพี่ขึ้นไปในเขามันเป็นที่ที่ไม่มีสัญญาณเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ไม่ต้องเห็นมันดีกว่าแต่โทรบอกอ่ะอยู่ที่ไหนหรือไลน์บอกว่า
อืม
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะจากนั้นก็หายไปเลยเพราะจะเป็นคนชอบไม่สนใจโทรศัพท์จริงๆนะ
อืม แล้วตอนนี้เปลี่ยนยัง
ยัง
มีเหมือนเดิมเปี้ยเลยเหรอ
เหมือนเดิมเป็นคนไม่ค่อยรับโทรศัพท์
จริงพี่บางทีมันหงุดหงิดนะ พี่โจ๊กเนี่ยเรื่องโทรศัพท์อ่ะมันไม่ได้แค่เรานะพี่หลังๆเพื่อนเขาเริ่มโทรหาเราแล้วว่า โบโจ๊กอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อยู่บ้านหรือเปล่าไม่รับโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยบางที
ไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม
คือเป็นคนไม่ชอบรับ
มัน กังวล
ไม่แต่เราเริ่มรู้หรือยังว่านี่จริงๆนี่คือนิสัยเขาไม่ได้แกล้งไม่อยากรับแต่ว่า
โทรศัพท์
เขาไม่ชอบรับ
มันก็ครึ่งๆพี่
มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขา
<laughs> ใช่ใช่
จังหวะไม่
รับไม่ได
ใช่มันก็มี
ดีอ่ะ
้
เหตุการณ์แบบว่า
พกโทรศัพท์อยู่ตลอด
ไม่รับอะไรอย่างงี้
ค่ะ
โบไม่โทรมา
ค่ะ
พอเราขึ้นไปอาบน้ำหรือเอาไปดูรดต้นไม้ดูแลสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเขาจะโทรมาจังหวะนั้นตลอด
อืม เออ อันเนี้ยเข้าใจเวลาเขาโทรมาชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วคุณไปรับอันนี้เข้าใจแต่ที่หายไป3 วันเนี่ยไปไหนอะ
ฮะ บางทีมันไม่มีสัญญาณเลย
เออไปป่าไงไปดำน้ำ
มันไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณแต่เอาจริงๆนิดนึงบางทีก็แบบขี้เกียจโทรกลับมันกำลังแบบ
ใช่
feel เราจริงๆเป็นคนมีความส่วนตัวสูงเหมือนกันนะเวลาไป
โอ
ค่ะ
อยู่แบบในโลกขอ้งตัวเองอ่ะมันอยู่ในภูเขาบางทีอยู่ในที่มันว้าๆแล้วก็แบบอยากเสพความสุขแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นแบบก็บอกว่ามีอะไรก็ติดต่อผ่านทีมงานแล้วกันโทรศัพท์ก็ฝากทีมงานไว้หมดเลย
ค่ะ
เออ
บางทีโยนทิ้งไว้บนเรือด้วยซ้ำไปแล้วเราก็
อืม
ไปนอนอยู่บนภูเขาอยู่แคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วณทุกวันนี้โบโอเคยังกับ ความเป็นเขา
เดี๋ยวก่อนสิก่อนจะโอเคมีอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่เกือบจะไม่โอเคเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะสงสารหรือว่าจะรู้สึกยังไงเขาบอกว่าพี่โจ๊กเนี่ย
อีกเหรอ
แอบโกหกภรรยาอีกแล้วว่าจะไปทำอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปเที่ยวสถานที่หนึ่งภรรยาจับได้เพราะอะไรรู้ไหม
ไปไหน เพราะอะไร
เห็นรูปในหนังสือพิมพ์
ใช่
เอาเรายังไม่ผ่านเรื่องนี้เลยครับ
มันอันเรื่องนี้มันติดอยู่ในใจอะค่ะว่าตอนแรกเราบอกภรรยาว่าเราจะไปไหนนะมันจำได้ไหม
<laughs> อุตส่าห์แท้ให้แล้วนะ
อันนี้พูดตรงพี่จำไม่ได้เลยนะไปเอาข้อมูลมายังไงไม่รู้
ค่ะ เพราะเห็นรูปในหนังสือพิมพ์
เดี๋ยวก่อนแล้ว คุณจำได้ว่ารูปคุณเคยลงหนังสือพิมพ์ตอนเที่ยวอ่ะ
ไม่อันนี้ไม่รู้เลย
โบจำได้ไหม
จำได้จำได้
โบจำได้ถามคนที่จำได้สิ
ถามคนที่เขาจำได้ดีกว่า
คือเพื่อนเยอะ
ถามคนที่จำได้สิ
เดินทางเยอะ
มันไปลงหนังสือพิมพ์ได้ยังไงอะพี่โบ
คือ เขาก็บอกเราว่าเขาอะจะไปงานเตะบอล
ค่ะ
ก็แบบไปกับเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบภาพอะมันก็ออกมา
เตะบอลมันก็ต้องเตะคนเยอะๆเด็กก็เตะสองสามคนเนาะ
เหมือนงานจังหวัดอย่างเงี้ยพี่มันเหมือนงานจังหวัดอย่างเงี้ย
ต่างจังหวัด
เออเหมือนงานแบบพอเตะเสร็จก็จะมีงานเลี้ยงโต๊ะอย่างเงี้ยมีแบบ
มีปาร์ตี
ยังไงอะ
ปาร์ตี้หลังเตะ
มีปาร์ตี
้
บอล้
entertain กันหน่อย
ใช่อย่างนั้น
แล้วถ้าภาพมันเป็นยังไงจำได้ไหมว่า
ภาพมันเหมือน
แฟนเราอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงของภาพ
ก็แบบถ่ายรูป <laughs>
อยากดูขนาดนั้น
มันไม่ได้ไม่มี
ถ่ายรูปแบบยังไงอะรูปรวมนี่แหละค่ะแต่ก็จะมีแบบ
ผู้หญิงดูเซ็กซี่เซ็กซี่
สมัยก่อนเออเซ็กซี่เซ็กซี่
อ๋อ
หน่อย
เยอะๆหน่อย
ผมรู้แล้วคุณไปฉลองที่ไหนมา
อะไรเบอร์นั้นแหละ
อ๋อ
เออเออเออ
ก็คือทางเจ้าภาพเขาดูแลให้
แต่คุณก็ไม่ได้บอกคุณภรรยาแล้วพอเห็นแล้วโกรธไหม
ไม่ เพื่อนอีกแล้วเพื่อนเห็นถ่ายรูปส่งมาให้ดู
เพื่อนอยู่ทุกที่เลยอ่ะบางทีเอาจริงๆเพื่อนโบบางทีเขาก็เป็นแบบ
จริง
นักร้องที่ไปที่งานเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เอาอย่างนี้จะบอกว่าถึงแม้ปลอดคนนี้จะเป็นหนึ่งในอาจารย์ที่เรียกว่าตองอูเจ้าชู้มากก็ได้แต่ว่าณตอนนี้อันนี้ไม่รู้
แยะ
confirm ป่ะนะเขาบอกแล้วว่าตอนนี้เป็นทาสเมียมาก
อ่า
แล้วเขาบอกเลยว่าลูกสาวฝาแฝดที่น่ารักของเขาเนี่ยยังไงก็ตามไม่ยอมให้เข้าวงการบันเทิงเพราะอะไรสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะครับยังอยู่คุณจ๊อบตองอูของเรานะครับแล้วก็
โจ๊กตองอู
แล้วก็คุณ
คุณโบ
ชื่อใหม่หมดเลยนะ
โบ คุณโจ๊กตองอูแต่ว่าเมื่อกี้นี้เราได้เห็นแล้วรูปลูกสาวฝาแฝดของพี่โจ๊ก
โจ๊กตองอู ครับ
น่ารักมากแต่พูดไว้เลยว่าตอนนี้คือยังไงก็ไม่ยอมให้ลูกสาวทั้งสองคนเข้าวงการบันเทิง
ถึงแม้มีคนมาทาบทามด้วยก็ตาม
เป็นเพราะอะไรอะคะ
มันไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นจะบอกว่า ถามว่ามีคนชวนไหมมีแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่ขี้อายอ่ะ
อืม
เขาอาจจะแบบไม่มี acting หรือสามารถจะไปทำงานได้เบอร์นั้นไง
ขี้อายทั้งคู่เลยไหมคะ
ทั้งคู่เพราะตอนเด็กๆเคยทำรายการด้วยกันเนี่ยถ่ายด้วยกันสุดท้ายเราไม่สามารถจะให้เขาทำอะไรได้เลย
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นลักษณะให้เขาทำกิจกรรมของเขาแล้วเราก็ส่องถ่ายเป็นแบบเหมือนแบบว่าเป็นเรียลลิตี้แบบนั้นมากกว่า
เป็น vlog เป็นอะไรลง YouTube อะไรไป
เป็นมีรายการทีวีจริงๆแต่ตรงนั้นมันตามถ่ายชีวิตจริงเป็นเรียลลิตี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่สามารถจะทำ acting หรือท่องบทได้นะวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เราก็เลยคิดว่าถ้าเขาไปเดี๋ยวไปเป็นภาระกองถ่ายเปล่าๆเกรงใจ
อย่างที่เราบอกได้ อ๋อ
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาโตขึ้นแล้วเขาเกิดแบบมีความสนใจในด้านการแสดงหรืออะไรยังไงอย่างนี้
เขา อันนั้นแล้วแต่เขาใช้คำว่าถ้าเขาชอบ
ค่ะ
แล้วเขาพร้อมมีโอกาส
ถ้าชอบคุณพ่อปล่อย
ปล่อยแล้วผมสนับสนุนด้วย
แม่ปล่อยไหม
ค่ะปล่อยได้ค่ะเพราะว่าที่แบบ อย่างที่ถามเมื่อกี้ค่ะคือคิดเคสเขาเป็นเด็กที่แบบพูดน้อยค่ะ
อืม
ขี้อาย
ขี้อายไหม
เอออะไรอย่างนั้น
คือเขาจะไม่ค่อยแบบ
เหมือนพี่โบไหม feel ประมาณเหมือนพี่โบไหมพูด
พูด ใช่หนัก
เออคล้ายๆ
น้อย
กว่าอีก
แม่คล้ายๆคุณแม่
ค่ะ
เขาจะแบบ
ครับ
ใช้กระแสจิตพูด <laughs> คือ
อย่างนั้นเลยเหรออ่ะ
ใช้กระแสจิตพูด
เขาจะแบบเวลาเขาคุยกันเองเขาก็จะแบบใช้สายตาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดไม่ใช่วงการบันเทิงมองอนาคตลูกไว้ยังไง
ก็ไม่หรอกครับตอนนี้อยากให้เขาเล่นกีฬาตอนนี้
ค่ะ
อืม
น้องสองคนเล่นกีฬาตีแบดแล้วก็ว่ายน้ำอย่างเงี้ยคือให้เป็นเด็กที่มีความชอบเรื่องกีฬามันจะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือก็แล้วแต่เขาละ
อ่ะ
แม่อนาคตอยากให้ลูกเป็นไง
ยังไงก็ได้ค่ะเอาให้เขาเลือกตามที่เขาต้องการเป็นเลยค่ะ
นี่
อืม
ได้หมด
แหละพ่อเขาเรียกพ่อแม่รุ่นใหม่ต้องแบบนี้ตัวอย่างที่ดีมากเอาอย่างนี้ให้สองคนพักก่อน
ถูกต้อง ค่ะ
นะเพราะว่าแขกของเราอีกคนรออยู่แล้วขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เจอกัน
แต่เดี๋ยวมีเรื่องแซ่บๆให้คุยกันอีกนะ
ขอบคุณครับ
มาใบเฟิร์นครับใครครับ
อ่ะ แขกรับเชิญคนต่อไป
ช่วงสุดท้ายของคุยแซ่บโชว์นะจะบอกว่าจากใจเลยนะครับคุณสองคนเป็นคู่ที่น่ารักมากและคุยได้สนุกมากขอบคุณที่มารายการนะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทิ้งกันไว้กับของฝากเล็กจากสดาพรินติ้งกันแล้วกันทุกคนโจ๊กอ่ะ
แน่
มันชน
ข้างบนเลยแล้วกันโอ้
อ่ะ
เอางี้ละพีเค
แล้ววันนี้นะคะมีดอกไม้สวยๆนะคะมอบให้พี่โบด้วยนะคะจาก Gift Flower Line @GiftFlower นะคะพี่โบ
มันไม่ส่งจากข้างบนนะ
คืออะไรนะ
มันไม่ส่งจากข้างบนบ้าง
ติดเสื้อ
<laughs> ขอบคุณทั้งสองคนอีกครั้ง
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
นะครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้ววันนี้มาซับกันใหม่ที่นี่ที่เดียวกับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็
กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเคครับ